เสน สินรินทร์ Station สวัสดีครับพี่น้อง FC พอตอทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็หลายท่านคงได้มีโอกาสนะครับไปชมบรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หลายท่านหลายคนเนี่ยก็รอคอย 17 สิงหาของทุกปีนี้ก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับของลุงพล ซึ่งก็มีการจัดขึ้นทุกปีนะครับ โดยเฉพาะปีนี้นะครับอยู่ที่จำปาดงก็เราเห็นบรรยากาศตั้งแต่ในช่วงเช้าๆนะครับที่พี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ยต่างก็ตระเตรียมนะครับมีการเตรียมความพร้อมในช่วงของ การ ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมสถานที่แล้วก็ความพร้อมในช่วงบรรยากาศยามเช้าก็จะเห็นบรรยากาศที่มีหมอกลงในยามเช้านะครับ และหลังจากนั้นนะฮะในช่วงเช้าก็จะมีการ ทำบุญตักบาตรด้วยนะครับ ก็จะมี ทาง ชาวบ้านหรือแขกผู้มีเกียรตินะแล้วก็มีพี่น้อง FC ที่เดินทางมาร่วมนะครับกันหลายท่านนะก็เห็นบรรยากาศในช่วงเช้าก็จะเป็น บรรยากาศที่ ทำบุญตักบาตรนะครับ ก่อนที่เราเห็นภาพประทับใจนะก็มีช่วงที่กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นวันที่ หลายท่านหลายคนเนี่ยบอกว่ารอคอย ภาพบรรยากาศแบบนี้นะถือว่าเป็นภาพบรรยากาศที่ประทับใจ ใน งานทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะ ก็ถือว่าเช้าในช่วงเช้าอากาศที่สดชื่นสดใสยามเช้านะฮะเป็นบรรยากาศของความ สดชื่นแล้วก็พี่น้องยูทูบเบอร์เนี่ย ก็มีความพร้อมนะเพื่องานสำคัญตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้วก็คณะทัวร์ ถือว่าเป็นคณะทัวร์จาก FC พอตอแล้วก็ เป็นคณะทัวร์ส่วนหนึ่งที่ได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมงานด้วยนะครับ ซึ่งพี่น้อง FC หลายท่านที่ชมบรรยากาศนะฮะโดยเฉพาะโอ้โหมีช่วงบรรยากาศที่ทางร้องเพลงพระคุณแม่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แม่นี้นะมีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่ออย่างนอนเปลนะมีบท เป็นบท กวีบทหนึ่งนะครับ ที่ว่าฟังแล้วเนี่ยก็คือในช่วงนั้นนะครับทางลุงพลก็ได้กราบคุณแม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าในช่วงวันที่ 12 ที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่าลุงพลเองก็มีภารกิจนะตอนนั้นจำได้นะที่เดินทางไปที่บ้านเดือนะก็ไป เรื่องของไปช่วยในเรื่องของสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ทำนุบำรุงนะเรื่องของวัดวาอารามต่างๆ ที่พาพี่น้องยูทูบเบอร์ไปนะครับ แล้วก็ได้ ถือโอกาสนะครับ มากราบแม่ในวันเกิดของวันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยนะครับ ก็ถือว่า บทกวีบทหนึ่งเนี่ยที่ฟังแล้วเนี่ยรู้สึก ก็รู้สึกแบบ คิดว่าตื้นตันใจนะพี่น้อง FC ที่อยู่บรรยากาศอย่างนั้นเนี่ย บางทีได้ยินเสียงเพลงเนี่ย ถึงกับน้ำตาคลอนะครับส่วนหนึ่งที่แม่สำคัญในงานวันเกิดนะก็คือเป็นวันที่แม่ เจ็บปวดนะเวลาแม่คลอดลูกนะก็จะ เจ็บปวดเพราะฉะนั้นหลายท่านเนี่ยเพราะว่าวันเกิดนี้ก็จะไปกราบแม่นะครับที่ว่ากวีบทประพันธ์ที่ว่า สตรีใดให้กำเนิด เกิดมนุษย์โลกสมมุตินามนิยามไว้คมสัน เรียกว่าแม่มาแต่แรกที่แบกครรภ์เพราะแม่นั้นครอบครอง ป้องโลกไว้ ถึงยากจนก็อดทนเพราะรักลูก จิตพันผูกรักลูกยิ่งเกินสิ่งไหน ยามคลอดบุตรสุดสวาทแทบขาดใจ คลอดผลภัย เห็นหน้าเจ้าเฝ้าปรีดา นี่คือ คน ที่เป็นแม่นะครับ ได้เห็นลูกน้อย นะฮะในช่วงของการลืมตา ดูโลกนะครับแล้วก็ในช่วงก่อนที่จะ คลอดลูกนะก็แม่นี่ก็อุ้มท้อง9เดือนในช่วงของการคลอดเนี่ย มันเป็นวันที่แม่เจ็บปวดเพราะนั้นในช่วงวันเกิดนะครับถึงเห็นภาพบรรยากาศที่ลูกๆหลายคนเนี่ยไปกราบแม่นะครับ พี่น้อง FC หลายท่านนะก็เข้าไปชมบรรยากาศนะก็ได้ไปร่วมอวยพร เนื่องในวันเกิดนะครับของลุงพลด้วยนะครับก็ถือว่า เป็นบรรยากาศของ ความชื่นมื่นนะก็ขอให้ ชัยพลพ้นทุกข์ในเร็ววัน วันแห่งความสุขของ FC ทุกๆคนนะที่ได้เห็นเหตุการณ์ในวันนี้ได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นช่อง YouTube ที่เราได้ให้กำลังใจมาอยู่ด้วยกัน สุขสันต์วันเกิดลุงพลก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาลุงพลเดินทางไปทางไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย บุญรักษาเทวดาคุ้มครองก็มีความสุขนะเราก็เห็นภาพที่แบบที่เคยเห็นนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองก็เป็นภาพที่พี่น้อง FC พอตอหลายท่านหลายคนนะครับก็ ดูแล้วก็มีความสุขด้วยนะถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีงาม ก็นับตั้งแต่วันนี้เริ่มไปวันใหม่ ก็ขอให้ทางลุงพลป้าแตนนะมีความสุขความเจริญแล้วก็พบเจอ เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามไปให้ได้นะคิดหวังสิ่งใด ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ดังใจ ที่ต้องการนะแล้วก็ ขอ อวยพรแล้วก็อาราธนานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายในสากลโลกนะรวมทั้งบุญบารมีนะที่องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับจง คุ้มครองแล้วก็ดลบันดาลนะครับให้ทางลุงพลป้าแตนนะประสบ แต่ความสุขความเจริญ ไร้โรคาพยาธินะพบความรัก ความก้าวหน้า ใน ชีวิต หน้าที่การงานตลอดไปนะครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะสำหรับพี่น้อง FC ที่ได้ ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับเราจะเห็นว่ายูทูบเบอร์หลายๆช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบในรอบนอกนะวันนี้ก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดนะครับพร้อมๆกับพี่น้อง FC ด้วยกันนี่คือเป็นวันอีก วันหนึ่งนะครับที่เราได้เห็นบรรยากาศนะครับของความสุขบรรยากาศแห่งความประทับใจนะเนื่องใน วันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะจริงๆก็เห็นมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับ3 ปีที่ผ่านมานะตอนนั้นก็ ปีแรกที่จัดนะที่ บ้านลุงพลที่กกอกนะครับก็เป็นบรรยากาศของความสุขนะหลังจากจัดแล้วก็จะมีรถตอนนั้นมีรถกลองยาวมีรถแห่นะซึ่ง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะหลังจากที่มีกิจกรรมต่างๆนะครับทั้งที่ ลุงป้านะครับก็ได้มีของขวัญนะที่มอบให้กับ คุณแม่นะแล้วก็ ทางพี่น้อง FC เช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะทาง มีทางที่จำได้เนาะมีทางปาตุกหรือว่าจากอเมริกาที่มอบนะก็จะเป็นโดรนนะโอ้โหก็ตัวนี้ก็สามารถที่จะเก็บภาพบรรยากาศของมุมสูงได้อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นที่มีให้นะครับเห็นแวบๆท่านทนายอุทัยนี้ก็ท่านก็เดินทางไปร่วมอวยพรวันเกิดด้วยนะครับหลังจากที่เสร็จงานแล้วเนี่ยเราเห็นบรรยากาศของความสุขนะก็มีคณะ หมอลำนะที่สร้างสรรค์บรรยากาศนะหลังจากที่ทาง NT เห็นว่ามีโชคมีลาภด้วยนะอันนี้ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศของ วันคล้ายวันเกิดของลุงพลนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับบรรยากาศวันนี้ที่เป็นวันหนึ่งที่เราได้เห็นนะฮะบรรยากาศที่ทุกคนรอคอยแล้วก็เห็นความประทับใจนะเป็นความประทับใจเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะพี่น้อง FC ทุกคนก็ให้กำลังใจนะครับโชคดีมีความสุขนะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้เนี่ยทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ เสน สินรินทร์ สเตชัน